อากาศมันได้อะ
ได้
อากาศมันได้อะ
ได้ ดูแม่สีบ้านสีเรือนครับตอนนี้ นานได้กลับมาบ้านตูดครับตูดออก ตูดออกกล้องครับ
ตูดออกกล้อง ว้านเกงไหนออกเปล่า
อากาศดีครับมาเที่ยวบ้าน
ดีเหมือนอยู่
ไทย มีบ้านแม่เรือน นี่เป็นไง หลังจากตื่นนอนครับ กลับมาบ้าน กลับมาจากที่ทำงานเรากะมา เที่ยวบ้านกัน อากาศโคตรดีครับทุกคน
อากาศดีมาก
เนี่ย พอนางนอนอิ่มแล้วนางก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไอตอนนอนยังไม่นอนอ่ะแต่อีกคนนึงนะครับนี่อันนี้คนใหม่มาเนี่ย
ไม่เนี่ย
ขยัน ท่าได้เนี่ยเนาะ
ได้
ได้ ผ่าน บรรยากาศดีมากครับคนนี้ให้ดู เย็นมากครับตอนนี้อากาศประมาณ 26-27 องศาประมาณนี้ครับ โคตรดีเลย ลมโชย สูดอากาศเต็มปอดแบบมันไม่มีฝุ่นนะทุกคน มีแต่ลมพัดมาเนี่ยจากป่าข้าว มันจะหอมกลิ่นธรรมชาติกลิ่นข้าว กลิ่นหญ้าอะไรเงี้ย ถ้าปกติถ้าไปอยู่ข้างทางมันที่บ้านติดถนนมันจะมีแต่ฝุ่นรถวิ่งอะไรเงี้ยครับ
ถูเราแม่นั่งได้
ตัดภาพมาที่แม่บ้านแม่เรือนนี่ครับนี่ จังหวะนี้ถู
วางเลย
แม่เราครับแม่ยาย
แม่ยายยังยืนงงอยู่ อากาศดีน่านั่งจะนั่งตรงไหน
เย็นดีจังเลยแม่ แล้วก็เปิดแอร์นอนเลยเมื่อกี้เนี่ยเย็น
นี่อะไร
ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็น
ถูแล้วไม้ข้างบน
ครับ บ้านเราก็ยังไม่เสร็จครับตอนนี้ยังขมักเขม้นน่าดูเลย มีฮือด้วยเมื่อกี้นี้ ชอบเลย นี่ครับเราก็พามาดู บรรยากาศ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะฮะนี่ ประมาณจะ6 โมงครับฟังเสียงนกเสียงอะไร นี่ก็เป็น ป่าผักบุ้งครับผักบุ้งนาธรรมชาติเลย นาเขาได้ปลูกไปเอาไว้ ไปทั้งกินทั้งขายครับยอดที่สวยเลย ดูบรรยากาศ ชอบมาตรงนี้มันคือเวลาเรามานอนเล่นแล้วมันรู้สึกว่ามันชื่นใจเนี่ยครับตอนเราเลิกงาน นี่ พูดแล้วจะหาว่าโม้ครับดูบรรยากาศ นี่เป็นบ้านของเรา เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเราจะพาไปดู ต้นตาลนะครับต้นตาลกลางป่าข้าวเลยแล้วมันจะมีแบบ รังนก กระจิบกระจาบอะไรเนี่ยนะครับผมก็ไม่แน่ใจชื่อมัน สร้างรังไว้เต็มเลยครับ เมื่อเช้าขี่รถผ่านมาโห เต็มเลยสวยแล้ววิวแบบ จะบอกยังไงวิวแบบโอ้โหธรรมชาติอะ วิวพันล้าน นี่ครับ ดูลมพัดมาแต่ละที อ๋อ ในบ้านเราก็ยังไม่เสร็จครับ ขมักเขม้นน่าดู
ยืนทำอะไรตรงนั้น
พาทุกคนมาดูบรรยากาศก่อน ก็ชื่นใจ
อยู่แบบธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติครับอันนี้เรายังไม่ได้มาอยู่แบบเต็มตัวนะครับนี่เรามาเที่ยว ทำงาน โรงงานอยู่ครับผมก็เลย นานๆมาเที่ยวกันทีดูบรรยากาศ ก็ธรรมชาติ
อะโวคาโดอะ
นี่อะโวคาโดที่เราปลูกไว้
ไม่โตไปยังไงแต่ก็ไม่ตาย
นี่ครับ แตกยอดแล้วนะเนี่ยทำไปเล่นไป เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อปุ๋ยมาใส่ครับดูมะนาวโอ้โห ทุกคน ห่วงมะนาวเจ้ารู้หรือเปล่า โอ้โห ตะพุดตะพุดเต็มหมดเลย อื้อหือ ครับ พอได้กินนะครับปลูกมะนาวทิ้งไว้อย่างเงี้ยหลายปีก็ไม่ตาย ก็ยังอยู่ได้ ฝนตกบางทีก็ ฟื้นมาเยอะครับ เพราะไม่ค่อยได้รดน้ำมัน บรรยากาศ
วิธีการใส่
ดูการ
เอาขาหนีบไว้นะคะ
ใส่ ผ้าถู
ใส่ผ้าถูพื้น
เฮ้ย เฮ้ย
แค่นี้ค่ะ
ทำได้ไงวะน่ะ
ใช้ขาเป็นตัวช่วยค่ะ
โอ้โหขานึกว่าโต๊ะสนุก รากฐานมั่นคงครับ ยอดเลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมพาทุกท่านมาดูบรรยากาศบ้านทุ่งนากลางทุ่งนา ชมบรรยากาศสดชื่นครับผมกับโอมปุ้ย ชาแนล ครับผม ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเรา ได้ทำคลิป บรรยากาศดีๆให้ทุกท่านได้ดูครับผมหลังจากคลิปกินบ้างอะไรบ้างสลับกันไป นี่ก็พามาดูบรรยากาศ ทุ่งนาครับผมเนี่ยดูทางหลังผม สุดยอดครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ